ปาเพื่อนๆ เก็บละมุดในสวนกินกันค่ะ อันนี้เป็นละมุดไทยเนาะ ลูกดกมาก มีอยู่ต้นเดียว จริงๆ มีสองต้นค่ะ ตายไปหนึ่งต้นเนาะ ต้นเดียวเนี่ยก็เพียงพอสำหรับอันนะคะ อันเป็นคนชอบกินละมุดนะเพื่อนๆ กินได้เป็นกิโลกิโลเลยล่ะ แต่ก็สุกคาต้นนี่ก็ดีนะ ไม่เปลืองไง ละมุดไทยกับละมุดมาเลแตกต่างกันตรงที่ละมุดไทยสุก สุกหวานฉ่ำนะจ๊ะ เวลากินก็ต้องไปบีบๆ คลำๆ เอาคาต้นเนี่ยค่ะ ถ้ามันสุก มันก็จะหลุดติดมือเรามาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนละมุดมาเลบีบยังไงก็ไม่นิ่มนะคะ ถ้าบีบแล้วนิ่มแสดงว่าสุกงอมแล้วค่ะ ละมุดมาเลเอกลักษณ์ของเขาก็จะหวานกรอบนะคะ แข็ง เนื้อแข็งเนาะ ส่วนละมุดไทยหวานฉ่ำเนื้อนิ่มเนาะ กลิ่นละมุดก็ ละมุดไทยกลิ่นแรงกว่าละมุดมาเลนะคะ แล้วแต่คนชอบนะ เนี่ยค่ะ เวลาสุกก็หยิบติดมือออกมานะคะ อันนี้ก็กินสุกๆ คาต้นนี่ฟินนะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้สำหรับคนมีเวลาเยอะนะคะ มาจับละมุดทีละลูกเนาะ แต่ถ้าเราจับอะเพื่อนๆ เราจับทุกวันน่ะ เขาเรียกนะ มันร้อนมืออะ แม่บอกว่าเวลาจับๆ กันบ่อยๆ ทุกวันทุกวันเนี่ย ผลไม้เขาเรียกมันร้อนไอมือนะคะ ไม่รู้เป็นทฤษฎีอะไรนะ ละมุดก็จะสุกเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ ถ้าสุกแล้วมันก็จะเด็ดติดมือเรามาค่ะ แต่ถ้าอันไหนไม่สุกมันก็จะแข็งโป๊กอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ละมุดไทยลูกมันจะเล็กนะ ที่สาเหตุมันเล็กคือว่ามันลูกดก แล้วเราไม่เด็ดมันทิ้งด้วยความที่เสียดายลูกน้อยเนาะ เวลาลูกมะหล่อมมะแหลมอะเต็มพวงอะ เราไม่เด็ดทิ้งอะ สารอาหารอะมันเอาไปเลี้ยงลูกไม่พอนะคะ ลูกก็เลยได้ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าลูกมันห่าง หรือว่าพวงหนึ่งติดแค่ลูกสองลูกอะ ลูกจะใหญ่มากนะคะ ละมุดต้นนี้จริงๆ ลูกใหญ่นะ ลูกบักเอฟเลยค่ะ ลูกเท่ากำปั้นน่ะ ตอนนี้ที่ลูกมันมะหล่อมมะแหลมดูจากลูกเพื่อนๆ ลูกมันดกมากนะคะ วิธีกินละมุดไทยนะคะ มีความสุขนะเพื่อนๆ ลูกไหนสุกมันก็จะหลุดติดมือเรามา เห็นไหม นกเขาก็จะรู้นะคะ นกเขาจะมีประสาทสัมผัสในเรื่องกลิ่นเนาะ ตอนเช้าๆ นกเยอะมากตรงเนี้ย นกกินบ้าง คนกินบ้าง บางทีก็มีรอยนกจิกนะ อันก็กินได้ค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> แบ่งๆ กันไปนะ คนกินบ้าง นกกินบ้าง ได้เยอะเลย หอม กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดัง สุกไหม ไม่สุก แต่ถ้าลูกไหนสุกมันก็จะติดมือเรามานะคะ สังเกตง่ายๆ จับแล้วมันนิ่มๆ เนี่ยค่ะ หลุดติดมือไม่ต้องเด็ดเลยนะเพื่อนๆ คือจับแล้วมันก็จะหลุดติดมือ เหมือนขั้วมันจะหลุดแล้วค่ะ แต่ถ้าเราไม่มาบีบมาคลำก็คือเขาก็จะร่วงลงพื้นนี่แหละ เราก็เก็บเอาตามพื้นนะคะ เนี่ยวิถีไทยบ้านเนาะ ปลูกอะหยังได้กินอันนั้น ที่เหมือนที่อันบอกอะ อันเอาทุเรียน เอาเงาะ เอามังคุดมาลงอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่มังคุดอันน่ะต้นสูงเท่าอกแล้วล่ะ แต่ทุเรียนน่าจะไม่รอด เดี๋ยวดูต้นนี้นะ ถ้าลูกไหนสุกมันจะติดมือมันอะ ทุเรียนปลูกบ้านเราอาจด้วยการที่วิธีปลูกเราผิดวิธีนะคะ ติดนะคะ ปลูกเป็นแต่มันไม่โตค่ะ พอสูงเท่าอกมันก็เฉาตาย วิธีด้วยอากาศด้วยนะคะ มันอาจจะแตกต่างเนาะ แต่ละพื้นที่ปลูกผลไม้ไม่เหมือนกันนะ ที่บ้านก็จะเป็นปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้กับไอ้ลำไยค่ะ เต็มบ้านเนาะ ลำไยในสวนเราประมาณ 30 กว่าต้นนะ ส่วนในสวนประมาณ 20 ไร่ <laughs> อันกลัวงานสวนมากๆ ดำปิดปีนะคะเพื่อนๆ เพิ่งจะมาขาวเนาะ ก็งานสวนอันยังไม่สู้เท่าไหร่ รออันปรับตัวนะ ปีหน้าอาจจะลุยช่วยพี่ชายเนาะ ปีนี้เขาเรียกอะไร มาตั้งหลักก่อนนะ มาอยู่เป็นเพื่อนแม่นะคะ แต่ด้วยความที่แม่น่าจะนานอยู่นะคะ อันก็เลยแบบเอางานเอาการมาทำที่บ้านนะคะ อันเป็นเซลล์อยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ยากค่ะ ทำงานหน้าคอมเนาะ แต่ก็ทำงานช่วงเย็นค่ะ กลางวันอันก็ใช้วิธีรีแลกซ์แบบนี้ค่ะ เก็บผลหมากรากไม้มากินคาต้นเนี่ยค่ะ ฟินนะคะ มันอาจจะเราไม่ได้สัมผัสชีวิตอย่างนี้มานานเนาะ อยู่กรุงเทพนานนะเพื่อนๆ 30 ปีได้นะคะ ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านมันก็เหมือนเป็นเรื่องใหม่ของอัน อันยังไม่เบื่อนะเพื่อนๆ มันก็เป็นเรื่องสนุกของเราไปเนาะ งานเราก็งานประจำเรายังไม่ได้ทิ้งนะเพื่อน ยังพอมีอยู่นะคะ อาจจะทำไม่ได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อน แต่ต้องใช้คำว่าพอมีงานนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ อันนี้หน้าตาละมุดไทยนะคะ ปริมันออกมา ข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ หวานฉ่ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า